ວ້າວ
ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ເພງ Gx ทู
ຍິນດີ ຕ້ອນຮັບ
ອ້າຍ ຢາກໃຫ້ເຈົ້າຮູ້ວ່າເພງນີ້ອ້າຍນັ້ນຈີບເຈົ້າຢູ່ ມາຢູ່ກັບອ້າຍນັ້ນມີແຕ່ມັນມັນມັນຖ້າພໍເຈົ້ານັ້ນມາຕາມ
ກາບສະບາຍດີທຸກຄົນ ຊຶ່ງວັນນີ້ມາຢູ່ກັບຂ້ອຍໄອຊອງອີກແລ້ວເນາະ ຊຶ່ງວັນນີ້ເຮົາຊິມາເຮັດ Reaction ເພງຂອງນ້ອງກູດກັບ T'jae Uno ນັ້ນເອງເນາະ ເພງນີ້ກໍເພິ່ງປ່ອຍອອກມາປະມານວັນດຽວເນາະ ໂອ້ໂຫ ຕອນນີ້ຍອດວິວສາມແສນ ໃກ້ໃກ້ຊິຮອດສີ່ແສນແລ້ວເນາະ ໂອເຄ ເພງນີ້ກໍມີຊື່ວ່າເຈົ້າງາມໄດ້ແມ່ເນາະ ໂອ້ໂຫ ວ່າມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ຮ້ອງມີ Gx ทู ກັບ T'jae ກັບ Featuring ກັບ Noy k ทู พี ເນາະ ໂອ້ໂຫ ວ່າມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະທຸກຄົນ ໂອເຄ ເຮົາໄປຮັບຊົມຮັບຟັງກັນໄປພ້ອມກັນເລີຍເນາະ ບໍ່ຕ້ອງການເສຍເວລາ ໂອເຄ ໄປຮັບຟັງກັນເລີຍ ວ້າວ
ไก่งามย้อนคนแต่เจ้านั้นงามได้แม่จึงแม่นว่างามแท้แท้เจ้านั้นเป็นลูกผู้ใด
ງາມໄດ້ ແມ່ ວ້າວ
สนใจมาอยู่กับบ่าวใส่มองบ่ลาเดี๋ยวไอ้สิพาไทนามากินจีหอยน้ำกัน
ວ້າວ ໃສ່ມອ ງ
ไก่งามย้อนคนแต่เจ้านั้นงามได้แม่จึงแม่นว่างามแท้แท้เจ้านั้นเป็นลูกผู้ใด
ວ້າວ ເພງ ສະໄຕໜ້າຮັກ ໜ້າ ຮັກເນາະ
สนใจมาอยู่กับบ่าวใส่มองบ่ลาเดี๋ยวอ้ายสิพาไถนามากินจีหอยนำกันมาอยู่กับอ้ายบ่ลา
ໄຖນາ
อ้ายบ่ได้มีดอกของขลัง แต่ว่าอ้ายนั้นมีพลังที่จะเฮ็ดให้เจ้านั้นได้ขึ้นสวร
ມີພະລັງ ເວີຍ
รค์ตัวอ้ายคนนี้สิแพงน้องถึงไว้เป็นบ่ใส่มอง แต่ว่าฐานะอ้ายมันจนถ้าบ่สนอ้ายคงจำเป็นต้องซบท้องเอา
ວ້າວ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพลง Gx ทู
ຍິນດີຕ້ອນຮັບ
อ้ายอยากให้เจ้าว่าเพลงนี้อ้ายนั้นจีบเจ้าอยู่ มาอยู่กับอ้ายนั้นมีแต่มันมันมันถ้าพอเจ้านั้นมาตามก็มีแต่ลันลันลันเย่เพราะแถวนี้อ้ายนั้นจะเป็นประจำไม่เชื่อเลยบ่พอของเจ้านั้นคงจะตามบ่ทันเอ๊ะแต่ว่านั้นอ้ายบ่ได้สงสัยแค่อยากจะรู้ว่าจะเป็นลูกไผ เพราะเจ้างามบาดใจ
โอ้งามบัด
งามหลายงามหลาย my baby ไปเก็บบรรยากาศที่บ่หรูหราไปเก็บบรรยากาศอยู่ที่เถียงนา อากาศดีดีลาลาจะบ่ต้องหับถ้าพอจะโทรมา คำสุภาพเพิ่นว่าไก่งามย้อนคน แต่ว่าเจ้า
ว้าว
นะไก่งามย้อนคนแต่เจ้านั้นงามได้แม่จึงแม่นว่างามแท้แท้เจ้านั้นเป็นลูกผู้ใดสนใจมาอยู่กับเบาใส่มองบ่ลาเดี๋ยวอ้ายสิพาไถนามากินจีหอยนำกันมาอยู่กับอ้ายบ่ลาไอ้บ่ได้มีดอกของขลัง
เสียงโคตรเพราะเว้ย มักของมักเสียงของ Gx two
แต่ว่าไอ้นั้นมีพลังที่จะเฮ็ดให้เจ้านั้นได้ขึ้นสวรรค์ตัวไอ้คนนี้สิแพงน้องถึงไว้เป็นบ่ใส่มอง แต่ว่าฐานะไอ้มันจนถ้าบ่สนไอ้คงจำเป็นต้องซบท้อง
ว้าว
ไปบ่ล่ะจะไปกับอ้ายสิพาไปกินปิ้งปลาสิพาคนดีไปย่างเลาะทงนาหาปูหาปลา
ทีเจม มาด้วยสไตล์ทรงผมใหม่ เลย
ปาปารับเป้าสิพาน้องคนงามสูดอากาศธรรมชาติแสนงามของเมืองยมราชที่เว้ามาอ้ายบ่ได้โปรโมทและมันคงจะดีถ้าหากว่าน้องยังโสดอ้ายอยากเข้าไปทักทายอยากย่างเข้าไป
สุดยอด
say hi เพราะเจ้าน่าฮักบาดใจ
ค่อยน้อย เค ทู พี
น้อย
ค่อยนะฮักฮักเจ้าอีหลีให้ไปเลยทั้งใจฟรีๆขอเพียงเจ้าสนใจอ้ายแน่ตีคนดี อย่าพอไปมีภัยเพราะว่าอ้ายยังท่าเจ้าอยู่ใดยังคงฮักและบ่เคยเปลี่ยนใจ
คอยนั้นยังท่า
ไก่งามย้อนคนแต่เจ้านั้นงามได้แม่จึงแม่นว่างามแท้แท้เจ้านั้นเป็นลูกผู้ใดสนใจมาอยู่กับเบาใส่มองบ่ลาเดี๋ยวอ้ายสิพาไถนามากินจีหอยนำกันไก่งามย้อนคนแต่เจ้านั้นงามได้แม่จึงแม่นว่างามแท้แท้เจ้านั้นเป็นลูกผู้ใดสนใจมาอยู่กับเบาใส่มองบ่ลาเดี๋ยวอ้ายสิพาไถนามากินจีหอยนำกันมันอยู่กับอ้ายบ่ลาไอ้บ่ได้มีดอกของขลัง แต่ว่าไอ้นั้นมีพลังที่จะเฮ็ดให้เจ้านั้นได้ขึ้นสวร นตัวคนนี้สิแพงน้องจงไว้เป็นบ่ใส่มอง แต่ว่าฐานะไอ้มันจนถ้าบ่สนไอ้คงจำเป็นต้องซกท้องเอา
ວ້າວ ນ້ອງກຸດ ເຈົ້າງາມໄດ້ແມ່ ວ້າວ ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມກໍຈົບໄປທີ່ພໍເນາະເຈົ້າງາມໄດ້ແມ່ ໂອ້ໂຫ ຖືວ່າເພງນີ້ກໍຍາວພໍສົມຄວນນະເນາະ ຫ້ານາທີ ໂອ້ໂຫ ຖືວ່າລົງຕົວກັນປະສົມປະສານສຸດຍອດເລີຍ ແບບແຕ່ງຈາກທຳມະຊາດມາລົງມາລາດ ໂອ້ໂຫ T'Jame Uno ໂຄດບໍ່ຮູ້ວ່າເພງນີ້ແມ່ນສອງພີ່ນ້ອງນີ້ວ່າເປັນໃຜຂຽນຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະວ່າ ໂອ້ໂຫ ເພງນີ້ຄືດີຄັກເວີຍ ມັກສະໄຕແບບນີ້ ມັກແຕ່ງກ່ຽວກັບທຳມະຊາດ ໂອ້ໂຫ ງາມ ສຸດຍອດ ຖືກໃຈສະເປັກເລີຍ ໂອເຄ ໂອ້ໂຫ ສຽງກໍ ໂອ້ໂຫ ສຽງຂອງນ້ອງ G Gx two ນີ້ ໂອ້ ໂຄດເພາະເລີຍ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າມັນບໍ່ຄືໃຜ ແບບສະໄຕຂອງສະໄຕຂອງເຂົາອະ ມີລູກຄໍເພາະເນາະ ກັບ T'Jame ກໍມີຂອງ T'Jame ສະໄຕຂອງເຂົາ ແບບນ້ອຍຂອງນ້ອຍຫຍັງ K k2p ຫຼືວ່າອີຫຍັງລືມລະ ອັນນັ້ນກໍມີສະໄຕຂອງເຂົາເນາະ ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມ ແຕ່ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຢາກໃຫ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ ເພງຂອງ T'Jame Uno ກັບນ້ອງກູດເນາະ ຂ້ອຍຊິເຮັດ reaction ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ ຢ່າລໍຕິດຕາມຊົມຄລິບໃໝ່ຫຼືວ່າເພງໃໝ່ຂອງທີມງານໃສ່ໝອງ ໂອ້ໂຫ ຂ້ອຍຮັບຮອງວ່າຂ້ອຍຊິມາເຮັດ reaction ຢ່າງແນ່ນອນເນາະທຸກຄົນ ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ຢາກພາດຄລິບໃໝ່ໆຈາກໄອ້ຊອງຄົນນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດຕິດຕາມເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈເນາະ ແລ້ວລໍຄລິບລໍຊົມຄລິບຕໍ່ໄປ ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມ ສຳລັບມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ກໍລາໄປກ່ອນ ໂອ້ ທີ່ສຳຄັນຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ ສຽງລົບກວນຂ້າງນອກເນາະ ເພາະວ່າຂ້ອຍອັດມີສຽງລົບກວນເດ້ເນາະ ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຖ້າເວົ້າຫຍັງຜິດພາດໄປກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພ ຄັບ ສະບາຍດີ.